สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ชาววัวนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสกลับมาพบมาพ้อกันที่เก่าครับที่ช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ผมครับกุ้งเจริญทรัพย์รับหน้าที่บรรยายเช่นเคยนะครับเนาะ พาพี่พาน้องมาชมอาณาจักรวัวบรามันแดง วัวบรามันแดงวัวบรามันลูกผสมนะครับเนาะ หลากหลาย เพศหลากหลายวัยนะครับเนาะ นี่สิพามาชมในบรรยากาศยามเช้าเด้อครับเด้อ คลายเครียดกับสถานการณ์ เหตุบ้านการเมืองตอนนี้เนาะครับเนาะ จักยังเป็นยัง ชีวิตแต่คน คือจังแขวนอยู่บนเส้นด้ายนี่ครับตอนนี้ โควิดก็เพราะโควิดเนาะครับเนาะ ก็เลยสิพาพี่พาน้องมาชม บรรยากาศงัวแดงในคอกในฟาร์ม คลายเครียดไปนะครับพี่น้องเนาะ เน้นย้ำครับชมเพื่อความเพลิดเพลิน และกะ เพื่อความเพลิดเพลินและความเพื่อเพื่อความรู้นะครับเนาะ เพื่อความสบายอกสบายใจในสถานการณ์เหตุบ้านการเมืองแบบนี้นะครับเนาะวันนี้ผม กุ้งเจริญทรัพย์ รับหน้าที่บรรยายเช่นเคยนะครับเนาะสิพาพี่พาน้องมาชมอาณาจักรงัวแดงของเฮานะครับเนาะ ขายบ่เบิดจักเทื่อครับ คือจังขายอยู่ทุกมื้อคือจังเต็มคอกทุกมื้อเลย <laughs> เฮามีสองคอกเด้อครับเด้อ คอกหนึ่งอยู่เทิงโคก ส่วนคอกนี้ก็สิเป็นคอกยืนพื้น <coughs> คอกนั่นก็สิเอาไว้สำหรับ การคัดงัวมาแล้วก็ฉีดวัคซีนถ้าฉีดวัคซีนครบก็เอาออกมาคอกนี้ เพื่อเอามาเปิดให้พี่น้องได้ชม ได้จับได้จองนะครับเนาะ ก่อนอื่นเลยฝากเลยครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามให้หน่อยเด้อครับเด้อพี่น้อง ท่านใดที่ยังบ่ได้กดให้ครับกดให้แน่ เพื่อได้เป็นหมู่กัน เพื่อได้บ่พลาดคลิปดีๆเนาะครับเนาะในการที่มา ชมงัวในคอกในฟาร์มเฮา ส่วนมากเฮาก็สิถ่ายในคอกในฟาร์มเฮา ถึงความเป็นอยู่ ถึงลักษณะงัวถึงบรรยากาศในคอกในฟาร์มแล้วก็เปิดงัวในคอกในฟาร์มเนาะครับเนาะเป็นส่วนใหญ่ เน้นนะครับเด้อดูเพื่อความเพลิดเพลินอย่าเครียดนะครับ เอาครับเฮามาไล่กันเบิ่งเลยครับมัน มีหยังแหน่ตอนนี้ เอาก่อนอื่นนะครับเด้อช่วงนี้ หลังจากที่เฮาฉีดวัคซีนลัมปีสกินมาแล้วประมาณเดือนกว่าเนาะครับเนาะที่เขาสองเดือนอยู่บ่เร็วว่าจะมื้อครบสองเดือนครับของผมนี่ สองเดือนวันที่สิบหกนี่ครับ ต่อไปเฮาที่ฉีดหยัง ฉีดวัคซีนปากเท้าเปื่อยเลยครับเด้อต่อเลยครับ แต่แต่แถวบ้านตอนนี้ฝนบ่ตก เล็งมันก็เลยบ่นี่ปานใดแต่ถ้าฝนตกเล็งมา โรคต่างๆก็สิตามมาเนาะครับเนาะก็ให้พี่น้องป้องกันดีๆ โรคคอตีบคอบวมโรคปากเท้าเปื่อย เราต้องฉีดไว้แต่เนิ่นครับ เพื่อมันสิสร้างภูมิคุ้มกันได้ เราที่ไปฉีดช่วง สิเบิดฤดูฝนจั่งซี้บ่ทันเด้พี่น้องเราต้องฉีดตั้งแต่ช่วงนี้เลย ก็เป็นห่วงด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากกุ้งเจริญทรัพย์ฟาร์มเนาะครับเนาะ วัคซีนงัวเราพอสิหาฉีดกันได้อยู่ แต่วัคซีนคนดีเนาะพี่น้องเนาะ จักสิไปงัดเอาแต่รูใดมาฉีดให้ สิซื้อก็ซื้อบ่ได้ ปวดหัวบักเชียงเมียงแรง ก็ดูแลสุขภาพกันเด้อครับเด้อ มีหยังก็กินไปครับกระส่ายขอกระส่ายขาว ข่าขิงกินไป เพื่อป้องกันแล้วก็ save ตัวเองครับ ออกไปไสมาไสก็ป้องกัน ใส่แมสพกแอลกอฮอล์ พกแอลกอฮอล์เป็นพกเหล้าขาวด้วยครับเด้อแอลกอฮอล์ล้างมือครับ สำหรับพี่น้องท่านใด ที่ไปทางใดมาทางใดดูนะครับเนาะด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากกุ้งเจริญทรัพย์ฟาร์ม อ่ะเฮามาไล่กันเบิ่งครับ สถานการณ์ในฟาร์มเราตอนนี้เป็นจั่งใด นี่ครับทายาท เอส เค สี่หกหก สองตัวมาอยู่ใกล้กันนะครับเด้อ สถานะตอนนี้ ท้อง ซี วาย ศูนย์เก้าหก ครับตัวนี้ เป็นแม่พันธุ์แม่เจ้าของ ทายาทเพิ่นเป็นแชมป์บุรีรัมย์นะครับเนาะตัวนี้ เจ้าของค่าตัวลูกเพิ่นสามแสนสี่ ต่อมาครับ นี่ครับ งาม ใหญ่ เลี้ยงไปเลี้ยงมา ตัวนี้ก็ เสียดายเนาะขายไปแล้วล่ะครับ แต่ว่าเราก็ต้องในความเสียดายเราก็ต้องมีความเป็นมืออาชีพครับ ต้องตัดใจ ให้โลให้เชิดให้ดูหน่อย นี่ครับเด้อ ในความเสียดายเราก็ต้องมีความเป็นมืออาชีพ ตัดใจ ตัวนี้ก็รอทงรอส่งสกลนครนะครับเนาะ ตัวนี้ ตัวนี้ยังครับ ตัวนี้สถานะท้องหกเดือนเจ้าหลัก ตัวนี้กึ่งแบ่งรับแบ่งสู่นะครับเนาะเพราะว่าในใจก็อยากได้ ทายาทงัวหูงัวบราซิลออกไว้ในคอกอีกจักโตนะครับเนาะตัวนี้เขาผสมเจ้าหลักทายาทในตำนานนะครับเนาะเจ้าหลักผู้จากไป ตัวนี้ครับเลือดร้อย เลือดร้อยท้อง ท้องเจ็ดเดือนแล้วครับแปดเดือนเจ็ดแปดเดือนเดือนกันยาออกครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นการทดสอบงัวสิบหกเดือนตอนนั้นสิบหกเดือนผสมได้บ่ ผมทดสอบผสมเลยครับท้องเสย ก็บ่ได้เน้นแยกเพศแยกหยังนะครับ ตอนนั้นเนาะก็ลองทดสอบเบิ่งยามเพิ่นบ่ติดกะใส่ทศพล วาย แซด หนึ่งหนึ่งหก นี่ครับเด้อ โอเค ถือว่าระบบสืบพันธุ์ดีเยี่ยมครับ ต่อมาทายาท เอส เค สี่หก เจ้าของความขาใหญ่ลำโตงาม แผ่นหลังตรงท้ายต้น ต้องเข้าแล้วครับทายาท เอส เค สี่หกหก นี่ครับ อ้าว ตัวนี้เลือดลอยนะครับเนี่ย ตัวนี้เลือดร้อยนะครับ เลือดร้อยพร้อมใบบางแก้วครับ เด็กชายปีเตอร์ครับ อายุ หกเดือน เจ้าของฟาร์มงัว ให้มาเลี้ยงงัวกับมานอนหลับกำลังตื่น <coughs> นี่ครับ อีกสุดยอดอีกหนึ่งตัว บรามันลูกผสม โอ้ยงามครับ น้องน้ำมนต์ ตัวนี้ โดนมัดจำเรียบร้อยครับ ไป สกลนคร กะเลี้ยงไปเสียดายไป แต่ในความเสียดายก็ต้องมีความเป็นมืออาชีพนะครับเนาะ นี่ครับ อีกอาทิตย์หน้าครับไปสกลนคร รอเจ้าของมารับนะครับเนาะ นี่ครับบ่าวสายฟ้ากับบ่าวสายลม บ่าวสายลมนี่อีกสองมือเขาสิมารับไปเขมรนะครับเนาะสิไปเป็นผู้บ่าวเขมร นี่เพิ่นก็โอนเงินมัดจำเรียบร้อยนะครับเนาะบ่าวสายลมสิเหลือบ่าวสายฟ้าเลยครับเด้อ บ่าวสายฟ้านี่สิใหญ่โครงสร้างใหญ่เป็นลูก เอส เค สี่หกหก ครับ แข้งขาใหญ่ สถานะเหลือหนึ่งตัวนะครับเหลือบ่าวสายฟ้าบ่าวสายลมไปแล้ว ตัวนี้น้องไลลาครับ หรือว่าน้องทิติการ น้องทิติการ เป็นอีกหนึ่งโตครับ สาว เอฟ หนึ่ง ใบ เอฟ หนึ่ง เปียกฝนมุนแอแยะเลย คือสิได้อยู่กันยาว กะขอถามผู้รู้ด้วยครับเด้อใบชำรุดนี่ มันเป็นใบของเจ้าของเก่าเนาะครับเนาะเฮาสิเฮ็ดจั่งใด กะถามผู้รู้ผู้รู้ตอบให้แหน่เด้อครับเด้อกับบ่ได้ถามเจ้าของเก่าเพิ่นอยู่ โอเคเนาะครับเนาะ บ่เคยเจอสถานการณ์จั่งซี้นะครับ พอดีเอาออกมาให้ ผู้เพิ่นมาชมวัว เพิ่น เบิ่งแล้วผมก็เฮ็ดหล่นนะครับ เฮ็ดหล่นไว้หน้าคอกเปียกฝน มาต่อมาครับ ผู้บ่าวตะวันครับตัวนี้ บ่าวตะวันกำลังแยกลมนมแม่เลยครับเด้อนี่ นี่ครับ อนาคตของหมู่บ้านอีกหนึ่งโตครับผู้บ่าว เบิ่งสันคอพี่น้องทายาทเจ้าซุปเปอร์เอ็กซ์ นี่ครับบ่าวตะวันโอ้ บ่าวตะวันนี่เป็นทายาทเจ้าซุปเปอร์เอ็กซ์เลยครับเด้อ แม่เพิ่นครับบัดนี้ แม่เพิ่นเจ้าของ ความสูงร้อยหกสิบเนาะครับเนาะร้อยห้าสิบห้าถึงร้อยหกสิบ เป็นงัวใหญ่ แดง งามครับให้ลูกเพิ่นเดียวแล้วครับ ตอนนี้ ผสม เค เอฟ สามหนึ่ง รอบที่สองกำลังสิผ่านนะครับเด้อ โอเค อ่ะ มรกตเข้าไป มรกตว่าเงี้ย สาวมรกต นี่นะครับเด้อสาวมรกต โล้นธรรมชาติทายาท เค เอฟ สามหนึ่งครับ มือว่านผมผสมให้ เรียบร้อยครับ ตัวนี้ติดจอง ตัวนี้ขายเพิ่นจ่ายเงินเรียบร้อยนะครับเนาะรอส่ง รอส่งอุดร มือว่านขึ้น ขึ้นตัวนี้เป็นขึ้นครั้งที่สอง ผมก็เลยโทรหาเจ้าของเพิ่นว่าสิสมบ่ผมก็เลยสมให้ครับ สมครั้งแรกก็ใส่ทศพล วาย แซด หนึ่งหนึ่งหกไปก่อนครับ ก็สิบ่ได้เสี่ยงราคาหลายนะครับเนาะ ก็ทดสอบเพราะว่าทศพลนี่เพิ่นก็ให้ลูกรอลูกงามอยู่แล้วก็ใส่ทศพล วาย แซด หนึ่งหนึ่งหกไป ก็สมให้พร้อมครับ <coughs> ตอนนี้ โดนปิดไปแล้วเด้อครับเด้อรอส่งใส่เนาะนี่ ส่งอุดรครับตัวนี้เป็นบ่าวเกาหลีเนาะครับเนาะเพิ่นซื้อ อ่ะแม่ลูก บักเต็งหนึ่ง รอสะดือเศร้าตัวนี้ แม่เพิ่นกะ รอความสมบูรณ์ในการผสมนะครับเนาะถ้าจับแยกออกนี่ได้สมเลยนะครับ บักเต็งหนึ่ง นี่ก็คือเป็น อาณาจักรงัวแดงของเรานะครับเนาะสำหรับพี่น้องท่านใดที่ยังบ่ทันเคยเห็นเคยชมนะครับเนาะ ก็สิได้เบิ่งกัน งัวทุกตัวอยู่นี่ฉีดวัคซีนสิครบสองเดือนแล้วเด้อครับเด้อวันที่สิบหกนี่ครบสองเดือนเป็นวัคซีนล็อตแรกที่ เราเสี่ยงซื้อในราคา สี่พัน กว่ามาฉีดตอนนั้นเนาะครับเนาะ ปีเตอร์ ปีเตอร์ครับ ให้มาทำอะไรลูก ให้มาเลี้ยงวัว แล้วหนูมาเล่นอะไรเนี่ย ไปขึ้นรถไปเลย นี่เป็นบางแก้วเลือดลอยเลยครับเนี่ย เด็กชายปีเตอร์ เจ้าของฟาร์มครับ เตอร์ เตอร์ครับ เตอร์ครับ โอเคนะครับพี่น้องเนาะ กับผมมีอย่างหลายครับกับพาพี่น้องมาชมวัว <coughs> งามๆในคอกของเรานะครับเนาะเพื่อความเพลิดเพลินความ ผ่อนคลายในสถานการณ์บ้านเมืองที่มันบ่ปกตินะครับเนาะ คิดหลายก็เครียดคิดหลายก็ปวดหัวกับ โรคภัยไข้เจ็บกับสถานการณ์บ้านเมืองนะครับเนาะ ปุ๋ยสอบละแปดร้อยกว่า เฉพาะยูเรียนะครับปีกายห้าร้อย ปีนี้ฟาดไปแปดร้อยกว่าพี่น้องเลย อาหารวัวขึ้นทุกวัน เหล็กกับพ่อเหล็กค่าไฟกับพ่อค่าไฟ ภาษีสารพัดภาษีเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังแรงใจสู่ สำหรับทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อให้ก้าวผ่านวิกฤตไปนำกันครับวันนี้กับผมมีอย่างไรครับขอจากไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ